สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบครบทุกใบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Cat Tarot และ Butterfly Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Ace of Cups พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่อยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่ในความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมานะเขากับคุณเนี่ยผ่านเหตุการณ์ที่เจ็บปวด มีประเด็นกันทะเลาะกันนะแล้วตัวของเขาเองรู้ซึ้งแล้วในวันนี้ว่าเขารักคุณ เขายังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นะแล้วก็คาดหวังว่าวิกฤตหรือปัญหามรสุมชีวิตที่เกิดขึ้นในหัวใจระหว่างคุณกับเขา จะผ่านพ้นและคลี่คลายไปได้ด้วยดี เขาคาดหวังว่าฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอ เขาอยากเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น ทำแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขหัวใจบ้าง The World เพราะเขารู้แล้วสิว่าคุณคือความสุขอันยิ่งใหญ่คือโลกทั้งใบของเขา เจ็บปวดมากนะรู้แล้วในวันนี้ ในวันที่หัวใจแตกสลายทะเลาะกันรุนแรง มีประเด็นมีปัญหากัน รู้แล้วว่าคุณคือคนที่ด้ายแดงยังผูกเอาไว้แน่นนะเป็นเนื้อคู่ของเขา ใครคนนี้มีพลังงานเป็นคนทางไกลต่างที่ต่างถิ่นมีความแตกต่างนะในเรื่องชาติศาสนา หรือเป็นคนไทยนะที่ทำงานอยู่ต่างแดนก็เป็นไปได้ เป็นคนที่คุณกับเขานะพูดคุยติดต่อสื่อสาร ผ่านสื่อโซเชียลผ่านโลกออนไลน์มากกว่าเจอตัวจริงกัน หรือบางกรณีเนี่ยเจอกันในสื่อโซเชียลยังไม่เคยเจอตัวจริงกัน Six of Pentacles เขาจะกลับมา แก้ไข กลับมาขอโทษ กลับมาขอให้คุณเห็นใจ ในความสัมพันธ์นี้ในสถานการณ์ตอนนี้ เขาเจ็บปวด เขาไม่อาจที่จะอยู่นิ่งเฉยได้ การหยุดนิ่งของเขาไม่ได้แปลว่าเขามีความสุขเลยนะ เขาคิดวนเวียนเรื่องคุณอยู่ตลอดเวลา ใครคนนี้มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหากอายุเท่ากัน อายุมากกว่า มีนิสัยบางอย่างที่เป็นเด็กมากๆ ไม่เคยรับผิดชอบความรู้สึกคุณ ไม่เคยรับผิดชอบคำพูด ที่เคยเอ่ยวาจาออกมา สัจจะสัญญาไม่เคยมี นั้นในอดีตเขาเป็นคนอย่างนั้น เมื่อเขานึกย้อนกลับไปเนี่ย ทุกเหตุการณ์ที่เขาทำกับคุณ เขาเจ็บปวดมาก ทำไมถึงได้ทำตัวไม่น่ารัก ทำนิสัยไม่ดีกับคุณได้มากมายเช่นนั้น Justice เขาคาดหวังว่า คุณจะให้โอกาสให้อภัยเขาได้ อยากให้คุณทบทวนเรื่องราวเหตุการณ์แล้วก็ชั่งใจอีกครั้งหนึ่ง หากคุณให้โอกาสเขา คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเนี่ยนะ กัดคุณจมเขี้ยวเลย เขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอีก เขาชั่งใจแล้ว เขายอมรับผิด เขาสำนึกผิดด้วยใจจริง ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดจริงๆ เขาสำนึกผิด เขารู้สึกผิดและเจ็บปวดมากๆกับการกระทำที่เคยทำกับคุณน่ะ เมื่อก่อนเนี้ย ใครคนนี้เขาไม่เคยผิดนะ ผิดไม่เป็น ถึงผิดก็ไม่ผิดอยู่ดี เอาชนะ ทุกอย่างเนี่ยเขาจะต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ ไม่เคยรับผิดหรือโยนความผิดให้กับคุณ แต่วันนี้เขาต้องการที่จะ มาให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์กับคุณ นะมาเยียวยาหัวใจคุณจากความเจ็บปวดที่เขาเคยกระทำ Eight of Wands เขาอยากจะพุ่งทะยานความสัมพันธ์ อยากกลับมาไปต่อในความสัมพันธ์นี้ และการกลับมาครั้งนี้จริงจังมากๆนะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ พัฒนาก้าวหน้า ถึงจุดที่เป็นคู่รักคู่ครอง คู่ชีวิต หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะการกลับมาครั้งนี้ก็จะมีสถานะต่อกัน จะได้เป็นคนรักจะได้เป็นแฟน ได้เปิดเผย ได้เปิดตัว หรือหากเป็นคนคุยที่มีประเด็นทะเลาะกัน กลับมาครั้งนี้จริงจังมากนะเขาจะพูดเรื่องการแต่งงานมั่นหมาย พูดเรื่องการย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นคู่ครองคู่ชีวิต Three of Cups เขารู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่มีค่ายิ่ง เป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรมากที่สุดในชีวิตนี้ไม่มีใครและจะมาแทนที่คุณได้ เขาอยากแต่งงานมั่นหมาย อยากให้คุณเป็นภรรยา อยากให้คุณเป็นสามี เป็นแม่ของลูกเขา เป็นพ่อของลูกเขา เร็วๆนี้เขาจะส่งข่าวสารนะอาจทักหาคุณ ส่งข้อความหาคุณ หรือเดินทางมาหาคุณ เขาอยากใช้เวลาร่วมกันกับคุณ อยากพาคุณไปทานข้าว ไปทานของอร่อย อยากทำให้คุณมีความสุขสบายกายใจนะ อยากจะทำทุกอย่างเลยเพื่อเป็นการชดเชย เหตุการณ์ในอดีตที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด Five of Cups เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ทะเลาะกันรุนแรงหนักมาก หัวใจคุณแตกสลาย นะ บางเคสบางกรณี ทะเลาะกันว่ากันด้วยคำพูดที่ประชดประชันเสียดแทงจิตใจ นะ หรือตัวเขาเองเนี่ย ก็หลุดคำพูดที่หยาบคาย นะ ทำให้คุณเสียใจอย่างหนัก หรือบางคนก็ไม่ได้ทะเลาะกันด้วยคำพูด แต่ทะเลาะกันด้วยความเงียบ ต่างคนต่างเงียบ ใครทักก่อนแพ้ ใครอธิบายก่อน ใครแคร์ก่อน คนนั้นแพ้ เป็นอย่างนั้นเลย แต่สุดท้ายเขาผิดอะนะ เขาจะนิ่งเงียบนิ่งเฉยต่อไปไม่ได้ เขาเจ็บปวดขึ้นทุกวันเลย ตามวันเวลาที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไป รู้สึกผิด รู้สึกบาป นะ รู้สึกว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว หัวใจเขาเนี่ยทุกข์ทรมานว้าวุ่นใจอย่างมาก อยากจะกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาและจัดการทุกสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างกัน Temperance เขาเปลี่ยนแปลงไปมากเลยอะช่วงขณะเวลาที่คุณกับเขานิ่งเงียบไป เขาได้ทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยสติ เขารู้ผิดชอบชั่วดีแล้วนะว่าสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้อง เขาลดอีโก้ลงไปได้มาก ในวันนี้วันที่คุณนิ่งเงียบนิ่งเฉยห่างไกลไป หรือบางคนบอกเลิกบอกลาตัดจบกันไปแล้ว เขาเจ็บปวด เขาอยากจะทำให้คุณรู้นะ ว่าคนที่ผิดอย่างเขาอะ กลับตัวกลับใจแล้วทำตัวดีทำตัวใหม่ได้ อยากให้คุณเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เขาตั้งใจจริงมากๆ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่น่ารักขึ้นนะ เป็นคนที่ให้พลังงานความรักความสัมพันธ์ที่มากมายและชัดเจน อย่างที่เขาไม่เคยเป็น นะ เขาก็คาดหวังว่า คุณยังเหมือนเจ้าปลาน้อยนะอยู่ในโถเนี่ย คุณนะยังจะอยู่รอให้โอกาส นะให้เขาได้แก้ตัว ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้ Two of Pentacles เขาไม่แน่ใจ กล้าๆกลัวๆ ไม่รู้ว่าคุณหายโกรธหรือยัง ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคุยกับใครใหม่ มีใครในความสัมพันธ์หรือยัง แต่ถึงแม้จะกลัวก็ไม่ปล่อยมือนะ สับสนแต่ก็จะตัดสินใจ ไม่แน่ใจแต่ก็จะเดินหน้าต่อไป จะกลับมาง้อคุณ กลับมาขอโทษ กลับมาบอกว่าเสียใจมาก สำนึกผิดมากที่สุดเลย เขาเคยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าความรักของคุณไม่มีค่า คุณไม่ได้สำคัญ ทำให้คุณรู้สึกสับสนลังเลใจในความสัมพันธ์ เขาไม่เคยให้ความหนักแน่นชัดเจนใด หรือบางคนเนี่ยทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์โลกสองใบ บอกให้คุณรอคอยโดยที่ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางจะสิ้นสุดลงเมื่อใด The Sun จุดหมายปลายทางเนี่ยจะสิ้นสุดแล้วล่ะ แสงสว่าง ความสำเร็จ ความสุขจะบังเกิดขึ้นกับหัวใจของคุณ ใครคนนี้ก็เสียใจจริงๆ สำนึกผิดแล้วจริงๆ อดีตนะ ใครคนนี้ก็เคยทำผิด แต่เป็น ความรู้สึกที่ไม่ผิด ไม่เคยผิด การที่ขอโทษคุณก็ขอโทษไปอย่างนั้น หรือบางคนไม่เคยขอโทษเลย เพราะอีโก้ค้ำคอ ทำให้รู้สึกว่ายังไงฉันก็ไม่ผิด แล้วเขาก็มั่นโหนกมั่นหน้ามากว่าคุณรักเขาอะนะ คุณจะไม่ห่างเหินห่างไกลไม่ทิ้งเขาไปไหน ผิดก็จะให้ตัวเองถูกให้ได้ แต่วันนี้รู้ซึ้งเลย ว่าเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ย เหมือนกับชีวิตมืดดับลง มีแต่ความทุกข์ ความรักที่ดีหายไปแล้ว คนที่ดีที่สุดในชีวิตหลุดลอยไปแล้ว คิดได้แล้ว อยากเป็นคนดี อยากทำตัวน่ารัก นะ เขาเสียใจจริงๆ สำนึกผิดจากหัวใจอย่างแท้จริง อยากจะขอโทษคุณ อยากจะแก้ไขแก้ตัว อยากจะให้ความรักที่ดีที่สุด อยากให้ความสัมพันธ์นี้นะ เป็นเหมือนพระอาทิตย์ มีความหวัง มีแสงสว่าง มีความสุขที่จะเดินทางร่วมกันต่อไปได้ Nine of Cups เขาอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณน่ะ อยากทำความรักให้ชัดเจน อยากเป็นเจ้าของคุณทั้งตัวและใจ และก็อยากป่าวประกาศบอกคนอื่นด้วยนะ อยากมีสิทธิ์ในตัวคุณ มีความหวงแหนหึงหวง การกลับมาครั้งนี้ เขาเสียใจ เขาสำนึกผิด เขาขอโทษคุณ แล้วก็จะเป็นคนรักที่ดีที่สุด หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หากคบกัน คุยกันแบบเงียบๆ ไม่เปิดเผย ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีตัวตน ไร้ตัวตน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรในชีวิตเขา ต่อไปจากนี้จะไม่มีสถานการณ์แบบนี้อีกแล้ว เขาจะเปิดเผยคุณทั้งในชีวิตจริงและสื่อโซเชียล Three of Swords ใครคนนี้ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจอย่างหนัก ใจคุณแตกสลายร้าวรานเหลือเกิน กรณีที่1 เขานอกกายนอกใจนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มี3คน หรือเป็นรักสี่เศร้าก็ได้ คุณก็มีคู่ เขาก็มีคู่ อีลุงตุงนางไปหมด หรือบางกรณีเนี่ย คุณมาก่อน คุณคบกับเขาอยู่ดีๆ เขาก็ไปดึงคนอื่นเข้ามา นะ เป็นรักสามเศร้าซะอย่างนั้น กรณีใดก็ตามคุณเจ็บปวดทั้งนั้นนะ เมื่อความรักไม่ได้มีแค่2คน กรณีที่2 เขานิสัยไม่ดี เขาไม่น่ารัก เขาพูดจาหักหานน้ำใจ หรือเขาไม่พูดเลยค่ะ เขานิ่งเงียบมาก เขาเฉยเลย ไม่รู้ว่าใครจะไปเดาได้ว่ารักหรือไม่รัก และคุณก็เสียเวลาทุ่มเทความรัก ทุ่มเทความจริงใจจริงจังให้เขาอะ สุดท้ายไม่ได้อะไรคืนเลย มีแต่ความว่างเปล่า มีแต่ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า นะ ไม่เคยได้รับการตอบกลับใดๆ เขาเองเจ็บปวดมากนะกับสถานการณ์ในอดีตที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ วันนี้เขาพร้อมแล้ว ที่จะยืดอกรับผิด สำนึกผิด แล้วก็จะแก้ไขแก้ตัวให้เป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณ Five of Swords พลังงาน ความไม่เข้าใจ หันหลังให้กันเลยนะมี energy ของความรักความสัมพันธ์ แบบรักสามเศร้านะ เป็นพลังงานที่แรงมากเลย เขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้วอะแล้วบอกคุณว่ารอก่อนนะ กำลังจะเคลียร์กำลังจะเลิกแล้ว ก็หลอกคุณไปวันๆน่ะ ให้คุณรอไปจนคุณรู้สึกสิ้นหวัง นะ หรือบางกรณีเนี่ย ทะเลาะกันหนักมาก รุนแรงมาก เขาไม่สนใจใยดีอะทะเลาะแล้วก็หนีไป นะ หรือบางคนเนี่ยมีประเด็นปัญหากับญาติพี่น้องครอบครัวเขาเพื่อนเขาก็ได้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง นะ หรือในที่นี้ คุณสองคนทะเลาะกัน ด้วยผลประโยชน์บางอย่าง คุณเจ็บปวดมาก คุณรู้สึกว่าเขาไม่เคยรักคุณด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง บางคนมีประเด็นกันเรื่องเงิน หรือผลประโยชน์ที่คอยที่จะจ้องให้คุณให้มากกว่าอยู่เสมอ นะ จนคุณรู้สึกว่านี่ไม่ใช่ความรักละ เขาเห็นแก่ตัว เขาเอาเปรียบ ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว หันหลังให้ดีกว่า ในวันที่คุณหันหลังออกมา เขาก็ไม่ได้สำนึกผิดนะ ยังคิดไม่ได้ ต้องใช้เวลาสักระยะเลยอะในความนิ่งเงียบ เขาทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่าง เขาจะค่อยๆลำดับเหตุการณ์และมีสติ แล้วก็รู้สึกผิด รู้สึกเจ็บปวด จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทำกับคุณ Seven of Cups เขาอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่โชคดีในความรัก จะมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างให้เหมือนรักแรกพบ จะให้คุณมากกว่ารับ หรือจะให้เสมอกันเท่าเทียมกัน ก็ไม่มีคำพูดคำแก้ตัวใด นอกจากคำขอโทษ คำที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาสำนึกผิดจริงๆ เขาเจ็บปวดมากนะ กับการกระทำในอดีตที่เขาเคยทำ พลังงานลบจิตวิญญาณด้านมืดเขาอะมันทำงานมากไปหน่อย ในวันที่ไม่มีคุณจึงได้ทบทวนแล้ว ว่านิสัยของเขาเนี่ยไม่ดีมากๆ เห็นแก่ตัวมากๆ ทำร้ายจิตใจคุณมากๆ ระดับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีต่ำมากๆ วันนี้เติบโตขึ้น ตื่นรู้ขึ้น อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น นะ อยากจะครอบครองความรักที่ดีของคุณ จำเป็นมากๆนะ ความรู้สึกผิดนี้ที่จะต้องปรับเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนแปลงนิสัยที่ไม่ดีของตัวเอง The Hermit รู้สึกผิดและคิดได้ หยุดแล้วนิ่งแล้ว หากเขาเป็นคนเจ้าชู้นะคุยหลายคนเป็นรักสามเศร้า ความสัมพันธ์กับอีกคนนึงนิ่งแล้วนะ หยุดแล้ว ไม่พูดไม่คุยแล้ว ตัดขาดแล้ว แล้วก็ไม่วอกแวกแล้วด้วย เหมือนเจ้าแมวเหมียวเหงาอยู่ในถุงแคบๆเนี่ยไปไหนไม่ได้นะ ไม่ยอมไปไหนแล้วด้วย จะอยู่กับคุณแบบนี้ คุณคือความอบอุ่นและปลอดภัย นะ แล้วตัวเขาเนี่ยมีสติคิดได้ในหลายๆอย่างเลยนะ คุณทำให้เขามีแสงสว่าง คุณทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น Eight of Swords เขาทุกข์เครียดมากๆตอนนี้ สถานการณ์กดดันชีวิตเหลือเกิน ยากมากที่จะกลับเข้ามา เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่คุณเคยเจ็บปวดให้กลายเป็นความรักที่สุขสดชื่น เขาต้องทำงานในความสัมพันธ์นี้อย่างหนัก เขาต้องออกแรงในการที่จะให้ความรัก ให้คุณเชื่อใจว่าเขาจริงจังจริงใจจริงๆ แต่ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนเขาก็จะทำ เพราะเขาไม่อาจที่จะอดทนกับความรู้สึกผิดบาปในใจ ไม่อาจที่จะต่อสู้กับโชคชะตาที่กำลังเล่นงานเขาได้ กรรมในอดีตที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด กำลังเล่นงานเขาอยู่ ความรู้สึกผิดกลายเป็นความเศร้าหมองเสียใจ เขาจะต้องมี action บางอย่าง นะที่มาสารภาพผิดสารภาพบาป แล้วก็ทำความดีกับคุณอย่างมาก แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาเสียใจ สำนึกผิดแล้วอยากขอโทษคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Realization Epiphany ความสำนึกผิด รู้สึกผิดบาป เขาเจ็บปวดมากๆเลยอะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเลว เป็นคนชั่ว เป็นคนไม่ดีเลย ไม่สามารถเลยที่จะหน้าชื่นตาบาน อยู่ได้อย่างมีความสุข ปั้นหน้าไม่ได้อีกแล้ว รู้สึกผิดจริงๆ จะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อมาไถ่บาปเพื่อความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกผิดบาปลดน้อยลง Grief work เป็นเรื่องที่เศร้าโศกเสียใจ เสียใจมาก กับสิ่งที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ บางคนทำร้ายร่างกายนะ ทะเลาะกันอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ พลั้งมือไป พลั้งปากพูดหยาบคาย ทำร้ายจิตใจ นะ พลั้งมือทำร้ายร่างกายคุณเจ็บปวด โอ้ สารพัดสิ่งเลยคนนี้ นะ เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดใจอย่างหนัก เขาเสียใจ เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยอะ เหตุการณ์ในอดีตที่เขาทำกับคุณน่ะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ทุกอย่าง นะ อยากให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นบ้างกับตัวเขา Volunteer รับอาสาหรืออาสาสมัคร เขาก็อยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าหากคุณ ยังจะสามารถรับเข้ามาในชีวิต ยังไม่ต้องเป็นคนรักก็ได้ นะ จะใช้เขาให้ทำอะไรก็ได้ หรือคุณจะหวังผลประโยชน์อะไรกับเขาก็ได้ เขาจะเต็มใจนะ จะให้ไปรับไปส่งทุกเช้าทุกเย็นที่ทำงานไหม นะ หรือคุณจะไปซื้อของไปห้างให้เขาไปช่วยถือของก็ได้ เขายินดีอาสา สถานภาพใดก็ได้ แต่ขอเพียงให้เข้าไปในชีวิตคุณได้ เขายอมทั้งนั้น Family changes บางเคสบางกรณีเป็นคู่สามีภรรยาเป็นคู่รักคู่แฟน เขาทำให้ครอบครัวแตกสลาย ทำให้หัวใจคุณแตกเป็นเสี่ยงๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวที่มันพังไปแล้ว เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงมันอีกครั้งหนึ่งนะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี อยากจะมาสร้างบ้านที่มันพังพินาศขึ้นมาอย่างมั่นคงอีกครั้งหนึ่ง หรืออีกความหมายคุณกับเขายังไม่ได้เป็นคู่สามีภรรยา ยังไม่ได้เป็นคู่รักคู่แฟน เขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์นี้ให้กลายเป็นครอบครัว ให้เป็นสามีภรรยาเป็นคู่ชีวิตกัน Forgiveness การให้อภัย ได้โปรดให้อภัยเขาเถิด จะให้เขาทำอะไรก็ได้ ให้เขาได้รู้สึกว่าความผิดบาป ความทุกข์ทรมานจิตใจมันลดน้อยลงบ้าง เขาเสียใจจริงๆ เสียใจแล้วก็สำนึกผิดแล้วนะ อยากให้คุณยกโทษให้ อยากขอโทษ ไม่ใช่แค่การเปล่งเสียงคำว่าขอโทษเท่านั้นนะครั้งเนี้ย เขาจะมี reaction จะทำทุกอย่างเพื่อกอบกู้หัวใจคุณจากความเจ็บปวด อ่ะ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกริ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ